มาที่ข่าวนี้ค่ะขอแสดงความยินดีกับคนในวงการบันเทิงนะคะที่เมื่อวานนี้เนาะได้เข้ารับรางวัล วิทยุโทรทัศน์แห่งชาติรางวัลพิฆเนศวรครั้งที่ 11 ค่ะที่จัดขึ้นโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะก็มีนักแสดงช่อง3ของเราค่ะไปร่วมงานกันเยอะเลยแล้วก็ได้รับรางวัลใหญ่ๆกันมากมายเลยทีเดียวเลยนะคะเริ่มจากรางวัลคนในวงการข่าวกันก่อนเลยค่ะรางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมได้แก่พี่หนุ่มกรรชัยนะคะไม่ได้ไปรับแต่ว่าให้พี่หมวยมาเป็นตัวแทนรับนะคะและรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมก็ได้แก่พี่หมวยอีกนั่นแหละค่ะจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะ และรางวัลรายการข่าวทอล์กยอดเยี่ยมได้แก่โหนกระแส ก็มีทนายรณรงค์นะคะก็มาเป็นตัวแทนรับรางวัลค่ะ เนี่ย
แล้วก็รางวัลรายการให้ความรู้ด้านกฎหมายดีเด่นก็ได้แก่โหนกระแสแต่เช้านะครับซึ่งทนายรณรงค์แก้วเพชรเองก็เป็นพิธีกรเองด้วยก็ขึ้นไปรับรางวัลด้วยนะฮะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งสองท่านกันหน่อยฮะ
ก็รู้สึกปลื้มใจรู้สึกดีใจนะคะที่คณะกรรมการได้มอบรางวัลนี้ก็เป็นกำลังใจในการทำงานนะคะของหมวยก็จะเป็นรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะแล้วก็วันนี้ก็รับแทนพี่หนุ่มด้วยผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมจากรายการเดียวกันเที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็ดีใจนะคะตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะคะก็เป็นกำลังใจในการทำงานในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วก็มีคอมเมนต์มีคำแนะนำมีคำติชมอะค่ะเราเองก็จะได้พัฒนางานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
มีรับแทนของรายการโหนกระแสนะครับ แล้วก็มีโหนกระแสแต่เช้า ก็ต้องขอบคุณทางพี่น้องคนดูนะครับที่ดูพวกเราอยู่เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้ทำรายการสนุกๆออกมาอีกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้ติดตามจริงๆแล้วทุกช่วงข่าวทุกรายการของช่อง3เลยนะคะเราทีมงานทุกคนก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพความตั้งใจของเราอะค่ะจะบรรลุเป้าหมายได้ก็คือต้องถึง ท่านผู้ชมถึงคนดูนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมรายการของเราทั้งสถานีเลยแล้วก็ฝากเอาไว้นะคะเที่ยงวันทันเหตุการณ์
โหนกระแสและโหนกระแสแต่เช้าครับ
ไปต่อกันที่รางวัลประเภทละครโทรทัศน์กันบ้างนะครับช่อง3คว้ามาได้ถึง9รางวัลด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงเจ้าบทบาทชายยอดเยี่ยมนะครับได้แก่พี่โออนุชิตจากละครเรื่องลายกินรีนะฮะ
หมอโมดพ่อของยาย่านั่นเองเขาเรียกว่ามาน้อยแต่มานะนะคะและรางวัลนักแสดงเจ้าบทบาทชายดีเด่นได้แก่พี่จิ๊บวสุจากละครเลือดเจ้าพระยานี่ก็พ่อกำนันนี่ก็แสดงได้ถึงบทบาทเลยเหมือนกัน
นี่ยังเล่นละครยังไม่ทันจบเลยนะพี่จิ๊บได้เมื่อวานยังแซวเลยพี่จิ๊บเล่นละครยังไม่จบเลยนะได้รางวัลแล้ว
ใช่ ใช
แกบ่อกอ๋อพี่รีบ
<laughs> รับหมดนะคะ
แซวเล่นแซวเล่น
อ่ะรางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมได้แก่สมิธภาสวิทจากสไปซ์สายสตรองค่ะก็มีพี่ปิ๊กชาญฉลาดผู้จัดการนะคะไปรับแทน
ไปรับแทนนะฮะแล้วก็ยังมีรางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะครับได้แก่น้องแพรพิชชาภาจากละครเรื่องสะใภ้สายสตรองด้วยเช่นกันนะฮะผมว่าแฟนคลับแพรกรี๊ดดังมาก
เขาเล่นคู่กันไงในสไปซ์สายส่ตรองนะคะและรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่จ๊อบทัชพลจากเลือดเจ้าพระยานี่ก็ละครยังไม่จบเหมือนกันพี่ปิ๊กชาญฉลาดก็รับแทนเช่นเดียวกันนะคะ
ใช รางวัลนักแสดงนำชายดีเด่นนะครับหนุ่มคนนี้เลยออกัสวชิรวิทย์จากละครเรื่องยมทูตกับภูตสาวนะฮะ
ค่ะ หล่อจริงๆ
รอโอ้เสียงกรี๊ดสนั่นเลยออกัสขึ้นไปแฟนคลับในฮอนี่แบบ ดังลั่นเลย
ทักซิโดขาวนะและรางวัลผู้กำกับละครสร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยมได้แก่พี่ฟิลกิติศักดิ์จากละครสาบซ่อนรักค่ะ
พี่ฟิวก็มารับเองเลย
เข้มข้นมากๆ
นะฮะแล้วก็รางวัลละครยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับได้แก่ละครเรื่องคือเธอของบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดเมื่อวานนี้คนเขียนบทไปรับเองเลย นะฮะ
และรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่คนนี้เลยค่ะพี่ใหม่เจริญปุระจากละครสาบซ่อนรักนะต้องให้เขาอะ ในเรื่องคือแบบโอ้โห
ขับเคี่ยวกับพี่แหม่มมันมาก
ฆ่าทุกคนค่ะในเรื่อง ไปฟังสัมภาษณ์นักแสดงกันค่ะ
ต้องภูมิใจนะคะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการนะคะเพราะว่าฐานะนักแสดงเราก็ต้องปลื้มปริ่มอยู่แล้วเนอะเพราะว่าทำงานหนักอะไรก็ตามเนี่ยพอเราได้รับรางวัลหรือมีคนชื่นชมแฟนคลับชอบเราก็ ที่สุดละค่ะ
ดีใจยินดีเป็นเกียรติมากๆนะครับก็ต้องขอบพระคุณคณะกรรมการนะครับแล้วอยากจะบอกว่านอกจากรางวัลที่มีเกียรติและทรงคุณค่ามากๆในวันนี้ก็ยังเป็นวันที่อบอุ่นมากๆนะเพราะเราได้มาเจอกันเรียกว่าแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแล้วก็ได้อยู่ร่วมในงานพิธีที่ ศักดิ์สิทธิ์และมีความหมายมากนะครับปลื้มใจมากๆครับ
ยมทูตกับผู้สาวช่อง3ครับ
อันนี้ครับเรื่องอะไรบ้างครับ
สะใภ้สายสตรองค่ะ
สาบซ่อนรักค่ะ
เลือดเจ้าพระยาครับ
ลายกินนารีฮะ
สาวซ่อนรักครับ
โอ้ ก็ดีใจมากฮะก็รู้สึก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบหมอโหมดครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณคณะกรรมการนะครับแล้วก็ขอบคุณช่อง3ขอบคุณพี่ปิ่น TPC แล้วก็พี่ใหม่ด้วยฮะขอบคุณนักแสดงทุกคนที่แบบ วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับเป็นกำลังใจดีขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็คณะกรรมการมากๆที่ให้แพรได้รับรางวัลนี้นะคะจริงๆบูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วก็เลยยิ่งดีใจหนักกว่าเดิมเลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามละครค่ะก็เป็นกำลังใจในการทำงาน สาธุ
ครับผมครับก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับออกัสที่จะทำงานดีๆต่อไปครับผม ก็ตื่นเต้นครับก็ดีใจมากที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคนด้วย
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณไทยทีวีสีช่อง3นะคะแล้วก็ผู้กำกับทุกคนนะคะทีมงานทั้งหมดของพวกเราทั้งหมดนะคะก็ยังไงก็ตามใครที่เป็นแฟนละครคอละครนะคะยังไงก็ฝากดูละครไทยด้วยนะคะเพราะว่าละครดีอยู่แล้วนะคะดูจากนักแสดงทั้งหมดที่ยืนอยู่ <laughs> ไม่ค่ะยังไงก็ happy สงกรานต์ล่วงหน้าด้วยเลยละกันเนอะ
ครับก็เมาไม่ขับนะครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกับไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีปีใหม่โป๊ปัวเลยอวยพรตัวเองก่อนและทุกคน
ครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุขสันต์วันปีใหม่เฮ้ยสุขสันต์วันสงกรานต์ครับขอโทษ
Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ค่ะคุณฟิลเย้
แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะเรียกว่าคุณภาพจริง ๆ ค่ะ ยังมีนักแสดงช่อง3อีกคนนึงค่ะ หนุ่มเกียกวัฒิกรนะคะ นี่ก็ได้รับรางวัลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไปรับแบบคู่กับคู่จิ้นของเขาค่ะ หนุ่มกุลกิตติคุณนะคะเขามีแฮชแท็กกันใช่ไหมกุลเกียก สาขารางวัลนักแสดงคู่จิ้นซีรีส์วายหน้าใหม่ดีเด่น จากซีรีส์เรื่อง The Promise สัญญาไม่ลืมนะคะเอาไปฟังเสียงหนุ่มกุลเกียกกันค่ะ
ครับพวกเราสองคนนะครับมาจากซีรีส์เรื่อง The Promise สัญญาไม่ลืมครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ซีรีส์ยัง on ไม่จบเลยนะครับ
ใช่ on ไปได้5ตอน
ใช่เหลือ part 2
ใช่
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามชมซีรีส์ของพวกเรา
ที่เป็นรางวัลแรกของซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเรานะครับก็เดี๋ยวหวังว่าเดี๋ยว on ไปจนจบ 10 EP เนี่ยเราจะได้รางวัลเพิ่มกันอีก ตอนนี้ก็ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยจะเยอะเยอะมากตอนนี้ที่เราเห็น feedback กันมานะครับก็ ชื่นชมครับแฟนๆก็ชื่นชมบอกว่าผลงานเราออกมาดีสนุกเราก็ดีใจภูมิใจครับ
หล่อ
ละมุนเห็นไหม
แสดงความยินดีกับ
ทุกๆรางวัล
ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนในวงการบันเทิงนะคะ
นี่พี่แอนซีเรียมกับพี่แซมยูรนันท์ก็รับรางวัลด้วยนะ เป็นแบบว่าเก่งมากนะฮะยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะฮะ
ค่ะ